สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่านครับ โอ้ วันนี้มา ร่วมสมทบครับ เอาดินมาลงทางครับ ลงถนนครับ ถนนมันรื่นครับ มันลื่น ลื่นขี้ตม เนี่ยอยู่กับยันม่าครับ YM 531 A YM 531 A ยันม่า โอ้ดันดิน รถดำ หายแวบไปกับตา <laughs> สุดจัดสุดจัดจริงๆแรงครับ กองดิน6 ล้อดำนี่ หายแวบไปกับตาเลยครับ ดันกี่ครั้งมาเมื่อกี้ ผมก็ลืมนับ หายเลย ประมาณ 3-4 ครั้ง ก็กองก็ พอสมควรครับ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ประมาณ รถ60 ตักครับ โคมัสุ60ก็น่าจะอยู่ประมาณ จักโปว่ะ ประมาณ10ครับ10ขึ้นครับ ไม่รู้10เท่าไหร่โป15 14 15เพราะว่าตักเล็กครับ เอาแล้ว ฟรีครับ รถฟรีนะครับ ฟรีล้อหมุนจุลุนเลย เป๋เลยครับ เลี้ยวนี่เป๋ไปเลย อยู่กับเจ้า FR 210 Max Talk ครับ เดี๋ยวยกดำก่อนครับ ดินติดกระบะเต็มเลยครับ หน้าฝนดินเปียก นะ ลุยโคลนออกไปครับ ทางนี้เละตุ้มเป๊ะเลย FC FC <laughs> รุ่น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  <laughs> ทักทายครับ ทักทายท่านผู้ชมเพื่อนเบ้าเตยกับนอนอยู่โอ้สำบายครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม พอดีถ่ายให้ดูการทำงานของรถไถนะครับ ยันม่า ลากันไปก่อนครับท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ